หนึ่ง สิงหาคมนะคะ วันนี้ค่ะก็เป็นวันเกิดครบรอบ เก้าสิบเจ็ด ปีของ PLA แล้วนะคะ ก็นับถอยหลังค่ะอีก สาม ปีเท่านั้นเองนะคะ ก็จะครบ หนึ่งร้อย ปีของ PLA ของจีนแล้วนะคะ กองทัพที่ทันสมัยค่ะสีจิ้นผิงก็ปักหมุดเอาไว้แล้วนะคะ ว่าครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของ PLA เมื่อไหร่เนี่ยจะต้องก้าวขึ้นสู่กองทัพระดับโลกนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง เอ่อเรียกได้ว่าทำงานหนักขมักเขม้นเลยทีเดียวนะคะ เพื่อที่จะพา PLA ไปสู่กองทัพอันดับต้นๆของโลกนะคะ เป็นกองทัพระดับโลกให้ได้ในเวลานี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็หลายส่วนนะคะที่นำหน้าไปแล้วนะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่กำลังพัฒนาอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นบริบทของโลกเปลี่ยนไปนะคะ รูปแบบของ PLA เนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน จะเน้นเทคโนโลยีแล้วก็ความทันสมัยต่างๆนะคะ จากในอดีตเราก็จะเห็นเรื่องของสามก๊กนะคะ มาปีนี้ค่ะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นสามก๊กในเวอร์ชันของเทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆนะคะ ที่เข้ามา เปลี่ยนแปลงนะคะนำไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าค่ะ PLA ก็พร้อมนะคะ เพราะว่าที่จะต้องคอยดูแลบ้านค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ล่าสุดก็มีการประชุมควอดนะคะที่ญี่ปุ่นค่ะ จีนเองก็พร้อมที่จะดูแลบ้านของตัวเองนะคะ ก็สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สามเนี่ยก็ทดลองทางทะเลรัวๆเลยนะคะ ครั้งที่สามก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วด้วยค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการประจำการนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีวันกองทัพเรือของที่ เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กที่รัสเซียนะคะของเขา ยี่สิบแปด นะคะ จีนเองก็ส่งเรือไปร่วมขบวนพาเหรดด้วย แล้วก็วันกองทัพของ PLA จริงๆเนี่ยก็วันที่หนึ่งนะคะ ก็ใกล้เคียงกันทีเดียวค่ะ ก็เป็นความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดนะคะสำหรับ PLA ของจีนค่ะ สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ อีก สาม ปีเท่านั้นค่ะ ก็จะครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ ก็ PLA เองก็ให้คำมั่นนะคะ ที่จะดูแลบ้านแล้วก็ดูแลบริเวณรอบๆบ้านด้วยนะคะไต้หวันเองเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงมากจนเกินไป หากโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วนะคะว่าเขาจะไม่สนับสนุนไต้หวันนะคะ แถมยังจะเก็บค่าตงอีกด้วยละค่ะ ก็ไต้หวันเองก็หันมาบอกนะคะว่าคงต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น แต่ในช่วงท้ายของไบเดนเนี่ยก็เขาก็จะประมาณนี้นะคะ ส่งบลิงเคนไปญี่ปุ่นนะคะ ไปประชุมควอดนะคะก็ จีนเองก็บอกแล้วนะคะว่าเดินหน้ารวมชาติอย่างสันติ แต่ก็ไม่ตัดวิธีสุดท้ายออกไปนะคะ ก็จะเป็นเชิงป้องกันมากกว่านะคะสำหรับ PLA ในเวลานี้ค่ะ ก็สีจิ้นผิงเองก็ออกมา อวยพรนะคะในวันครบรอบ สิบเจ็ด ปีของ PLA ในครั้งนี้ด้วยค่ะจีนเองก็ผูกสัมพันธ์กับรัสเซียด้วยนะคะ ได้รัสเซียมาช่วยดูแลอีกแรงหนึ่งก็อุ่นใจขึ้นอีกเยอะค่ะ